ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่าน วันนี้ก็ไม่ได้ไปออกหมายไหนนะครับ ก็เลยจะ มาทำ รำบ่มผสมลำรำบ่มไว้นะครับ จะหมักไว้สัก สามถึงห้าวัน แล้วก็จะไปออกหมายที่ไหนแล้วก็ ค่อยคิดอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดู ส่วนผสมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับสำหรับสูตรรำบ่มของผมนะครับ รำบ่มลุงใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ก็สำหรับเหยื่อที่ใช้ ทำรำบ่มของผมนะครับ ก็จะมี ตังกะทิ มีรำคั่วหอมมะลิ ไฮเกรด ผงมะขวิด แล้วก็มะพร้าวอบแห้ง แล้วก็นี่นะครับ อันนี้ที่จะเป็นสูตรของผมเองนะครับ เป็นธัญพืชหกชนิด แล้วก็ น้ำหมักผลไม้รวมนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมกันนะครับ นี่นะครับเหยื่อเราก็ผสมนะครับ ในนี้ก็มี ตังกะทิ อ่า ไฮเกรด แล้วก็ มะพร้าวคั่ว แล้วก็ผงมะขวิดนะครับ เราจะใส่ ตรงนี้ไปเข้าไปก่อนแล้วก็เหมือนเดิมครับ เคล้าให้เข้ากันก่อน ดี ให้ทุกอย่างมันแตกนะครับ แตกให้ให้มันนัวก่อนนะครับ ให้มันนัวเลย ให้มันดีเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย ธัญพืชบดนะครับ ธัญพืชหกชนิดบดใส่หมดเลยนะครับ น้ำหนักก็จะประมาณอยู่ประมาณสาม สามขีดได้นะครับ ธัญพืชต่อ ต่อลำสามกิโลนะ ลำสามกิโล ให้มันเข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเปิด ฝา น้ำหมักผลไม้รวมกันนะครับ ก็ต้องนะอื้อหือ กินครับ กินผลไม้รวม หอมมาก คนๆกันนะครับ ก่อนจะตัก อันนี้เป็นที่ชงกาแฟที่ไม่ได้ใช้นะครับ เอามากองเมล็ด ลูกยอนะครับ ไม่รู้จะไหลหรือเปล่า แล้วก็ใส่ประมาณนี้พอนะครับ ประมาณสี่ห้าทัพพี ปิดฝา ส่วนผสม ที่เราใส่ไปก่อนแล้วนะครับมันจะมี ขนมปังมะพร้าวคั่ว มะขวิดไฮเกรดแล้วก็ ธัญพืชนะครับ นี่ครับก็จะออกมา ประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่รำลงไปนะครับ ยังไม่ได้ใส่รำกับ น้ำหมักนะครับ กลิ่นก็ ครับจะหอมนะครับ กลิ่นจะหอม คือจะมีตัวเอกลักษณ์ของ วัตถุดิบ ของเหยื่อที่เราใส่ไปนะครับ แต่ละอย่างจะออกทั้งหมดเลยนะครับ หอมกะทิ หอมกลิ่นมะขวิด กลิ่นไฮเกรดอ่อนๆ แล้วก็ กลิ่นธัญพืชนะครับ กลิ่นถั่ว กลิ่นธัญพืช หอมนะครับ เหมือน เหมือนไส้อะไรไส้ไส้โมจิ ประมาณนี้ ประมาณถ้าปลาปลาไม่กินนี่เราเอามาทำ ขนมโมจิกินได้นะครับ อ่าแล้วเราก็จะใส่ รำนะครับ ผมก็สามถุง สามถุงนี่ก็จะถุงหนึ่งผมไม่มั่นใจว่าน่าจะ เจ็ดขีดหรือเปล่านะครับ น่าจะไม่ถึงกิโลหรือว่าหนึ่งกิโลก็ ก็ไม่รู้นะครับ ก็ ยังไม่ได้ชั่งเหมือนกัน แต่ว่าถาม พี่คนขายเขาบอกประมาณเจ็ดแปดขีดนะครับ ไม่ถึงกิโลอ่ะก็ใส่ลำไปเรียบร้อยแล้วก็ คลุกเคล้า ให้เข้ากันนะครับ เขาเริ่มเข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ น้ำหมักผลไม้รวมไปเลยนะครับ สูตรของผมนี่จะไม่ใส่ จะไม่ใส่นม จะไม่ใส่กะทินะครับ เพราะว่า ผมใส่ มะพร้าวอบแห้งไปแล้วครับ ก็ขนมปังก็จะเป็นขนมปังกะทิไปแล้วนะครับ ผมเลยไม่ไม่ได้ใส่ แต่ เพื่อนๆ ก็อาจจะไปใส่ตามสูตรที่เขาลงไว้ใน YouTube ก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมไม่ผมไม่ได้ใส่นะครับ ผมไม่ได้ใส่กะทิ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันนะครับ ให้มันแตกนะครับ เพราะว่าน้ำหมักที่เราใส่ไปมันก็จะเปียกนะครับจะทำให้น้ำจับตัวเป็นก้อน ก็ ยียี ก็เดี๋ยวเรา ผสมเริ่มดีเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ถังถังนี้นะครับ แล้วก็ จะใช้สว่านช่วยปั่นอีกสักหน่อยนะครับ ให้ ส่วนผสมมันแตกตัวแล้วเข้ากันดีนะครับ เข้ากัน บางส่วนนะครับก็จะเดี๋ยวจะตัก ตักใส่ถัง ก็จะทำการเอา สว่านปั่น ให้มันเข้ากัน อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ ปั่นเลยนะครับ การปั่นของผมไม่ได้ใช้ใบมีดนะครับ เหยื่อก็จะไม่ละเอียดนะครับ แต่ว่าส่วนผสมทุกอย่างที่เราใส่ไปมันจะเข้ากันนะครับ มันจะผสมมันจะนัวครับ เข้ากันแต่เพราะว่าเดี๋ยวเรา นำมาบ่มทิ้งไว้ ทุกอย่างเดี๋ยวมันก็จะย่อย ละเอียดเองนะครับ มันก็จะนวล นัวไปเองแล้วก็ พวกขนมปังอะไรที่มันชิ้นใหญ่ๆมันก็ละ ละลายละเอียดไปเองนะครับ ประมาณสักสามวันห้าวัน แล้วเราก็ นำบรรจุ ถุงนะครับ แล้วก็ ถุงมัดถุงให้แน่น บ่ม ไว้ในถังใบนี้ อีกทีนะครับ ทิ้งไว้ไปเลยครับ สามถึงห้าวัน เจ็ดวัน ค่อยเปิดใช้นะครับ ก็จะได้รำบ่มที่ หอม นวล ปลาชอบ ปลาไม่กินเราก็เอามาทำไส้โมจิกินเลย เรียบร้อย ร้อยนะครับ กดให้แน่น ให้อากาศให้มันออกครับ เสร็จแล้วก็ นำใส่ ถังอีกทีนึงแล้วก็ ปิดฝานะครับ อันนี้ก็ ถ้าออกหมาย ไกลหน่อยก็ จะได้ประมาณสองวันหนึ่งคืนนะครับ เบ็ดประมาณของผมก็จะประมาณสักประมาณสักเจ็ดแปดคัน ก็จะได้อยู่ ถ้าจะเบ็ดเยอะกว่านี้ ก็ต้อง ใช้เบ็ดเยอะออกหลายวันก็ต้องผสมเพิ่มตามอัตราส่วนนะครับ ก็ยังไงก็ ฝาก ติดตามช่อง Fishing Tomorrow ด้วยนะครับ ฝากคลิปนี้ อี พี นี้ไว้ด้วยสำหรับการทำรำบ่มของผมนะครับ รำบ่มสูตรลุงใหม่นะครับ ใหม่ Fishing ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ